ครับ
มันอยู่ที่ การชิงไหวชิงพริบอย่างที่คุณตุลว่าเมื่อกี้นะครับว่าใครจะพลาดก่อน
ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ลงดาบรีเทิร์นนะครับสำหรับเทปนี้นะฮะก็มีต้นทางตะกอนมาจากคอมเมนต์อีกแล้ว แต่สำหรับคอมเมนต์ที่เป็นต้นทางสำหรับคลิปนี้เนี่ยอาจจะเป็นคลิปที่ไม่ได้ตามใจคอมเมนต์ 100% เป็นคอมเมนต์จากคุณใช้ชื่อว่าคุณใครอะไร เขาบอกว่าขอลงดาบ Godfather ได้ไหมครับพี่ ผมก็ไปอ่านแล้วก็รู้สึกว่าก็เป็นสิ่งที่นำเสนอหรือขอมาที่น่าสนใจนะครับ แต่ว่าโดยส่วนตัวแล้วก็รู้สึกว่าการที่เราจะมาลงดาบ Godfather เนี่ยมันจะต้องไปกว่านั้นน่ะมันจะต้องกลับไปย้อนดูอีกครั้งหนึ่งซึ่งน่าจะใช้เวลาพอสมควร ยังไงก็แล้วแต่คุณใครอะไรนะครับ ยังไงก็เรารับเรื่องนี้ไว้แล้ว แต่ว่าเดี๋ยวขอโอกาสที่มันพร้อมกว่านี้เราก็จะมาลงดาบกันในอนาคตแล้วกันนะครับ แต่ทั้งหมดทั้งมวลนี้เนี่ยผมก็ได้คุยกับคุณอภินันท์แล้วว่าเอ๊ะเราสามารถต่อยอดหรือไปในคอนเทนต์ไหนก่อนได้ไหม ก็เลยคลอดออกมาเป็น Layer Cake พา Daniel Craig ไปเป็น james bond ทำไมถึงชื่อคอนเทนต์นี้ สวัสดีครับคุณอภินันท์ครับ
สวัสดีครับคุณตุลครับแล้วก็คุณผู้ชมผู้ฟังทุกท่านนะครับเมื่อกี้เนี่ยโหฟังคุณตุลพูดแล้วผมตกใจเลยนะ
ทำไมครับ
คือคุณจะให้ผมไปลงดาบ Godfather เลยเหรอ คือ
<laughs>
ลูกน้องเขาก็เยอะปืนเขาก็เพียบ โอ้โหก็ขอบคุณที่ทางชื่ออะไรนะคุณอะไรใครอะไรสักอย่าง
คุณใครอะไร
ครับก็คือเอางี้คือเวลาเราพูดถึงหนังเจ้าพ่อหนังมาเฟียหนังแก๊งสเตอร์อะไรพวกนี้นะผมว่าชื่อแรกๆที่ทุกคนจะนึกถึงโดยเฉพาะคนที่ดูหนังมาต่อเนื่องเนี่ยนะฮะ Godfather นี่ยังไงก็ต้องมาแหละ คือแบบเป็นเรื่องแรกเลยที่นึกถึงเลยแหละเพราะว่านี่คือหนังแบบเขาเรียกว่าหนังขึ้นหิ้งอะนะเอาไว้บูชาเลยคือแบบดูซ้ำได้หลายๆรอบถ้าหากมีเวลานะครับเพราะว่าหนังเนี่ยค่อนข้างจะยาว Godfather เอาง่ายๆสั้นๆก็เป็นหนังที่ได้รับรางวัล รู้สึกว่าออสการ์จะตั้ง2ครั้งด้วยซ้ำนะ Godfather 1 Godfather 2นะคือเหมาไปเลยอ่ะแล้วก็ผู้กำกับก็ระดับแบบเบอร์ใหญ่ฟรานซิส ฟอร์ด คอปโปลานักแสดงก็แบบคุณภาพคับคั่งตัวใหญ่ๆทั้งนั้นก็เป็นหนังขึ้นหิ้งเรื่องนึงฉะนั้นเนี่ยถ้าหากเราจะพูดถึงหนังเรื่องนี้เราคงต้องทำการบ้านพอสมควรนะครับก็ขอเวลาอย่างที่คุณตุลบอกแล้วกันนะครับเอาไว้ก่อนขอทดไว้ก่อนนะครับ
ครับ ครับ แล้วทำไม ตกตะกอนมาเป็น Layer Cake ครับ
คือเอามาไล่ดูชื่อนี่มันเคยมีจัดกันเป็นร้อยๆเรื่องนะที่เขาแบบ list ไว้เนี่ย
ครับ
ไอ้เรื่องนั้นก็ดีอย่างอะไรอะ Goodfellas เอยThe Untouchable เอยRoad to Perdition อะไรพวกนี้มันก็ระดับตำนานแม้แต่หนังแบบรุ่นใหม่ๆอย่างพวก Sicario อะไรพวกนี้ก็น่าพูดถึงนะแต่
ครับ
เอ๊ะแล้วทำไมต้องเป็น Layer Cake คือในความรู้สึกของเราอะเราว่า Layer Cake มันมีหลายๆอารมณ์อยู่ในนั้นนะครับและที่สำคัญก็คือว่าหนังเรื่องนี้เนี่ย มันเป็นจุดกำเนิดที่เรียกว่าบทบาทแบบใหญ่บทหนึ่งนะในโลกภาพยนตร์นั่นก็คือ james bond นะครับคุณตุลเคยดูใช่ไหม Layer Cake อันเนี้ย
ครับ ครับผม ก็สักพักหนึ่งแล้ว คนอย่างข้าดวงพาดับ
<laughs> คือฟังชื่อไทยก็น่าดูนะ
คือ ชื่อไทยมันทำให้เรารู้สึกว่าหนังกายริชชี่เปล่าวะ หรือว่านี่มันอย่างเงี้ย มันมีกลิ่นอะไรแบบนั้นอยู่
ใช่ไหมคือนึกเหมือนกันเหมือนแบบพวกไอ้อะไรอะที่เราก็ชอบเหมือนกันพวก
ใช่
Lock Stock and Smoking Two Barrels มัน
อืมอืม
น่าจะมีความตลกร้ายอยู่ในนั้นอยู่ซึ่งมันก็ใช่นะครับมันก็มีกลิ่นแบบ ความเป็นตลกร้ายความเป็นหนังเจ้าพ่อมาเฟียอะไรต่างๆรสชาติก็ใกล้เคียงกันแต่ว่าก็ มีจุดที่แตกต่างมีจุดที่ ไม่เหมือนกันอยู่นะครับในสิ่งที่ผมว่า Layer Cake มันน่าสนใจก็คงตรงที่ว่าหนังเรื่องนี้เนี่ยมันเป็นจุดกำเนิดของหลายๆสิ่งนอกจาก james bond เมื่อกี้นะอันนี้ค้างไว้ก่อนคือ Layer Cake เนี่ยเป็นหนังที่ออกฉายเมื่อปี
ครับ
2004 ก็คือปี 2547 นะครับรู้สึกว่าจะมาดูทีหลังด้วยซ้ำมั้งไม่ได้ดูในปีที่เข้าฉายนะอันนี้ก็ต้องยอมรับโดยตรงว่าเราก็มาดูทีหลัง แล้วก็จากการแนะนำของเพื่อนๆด้วยตอนนั้นคือจริงๆ ดารานักแสดงนำอย่าง Daniel Craig ก็ไม่ได้แบบว่า best seller อะไรเหมือนทุกวันนี้นะครับแต่สิ่งที่เราสนใจเอามาพูดวันนี้ก็คืออันดับแรกสุดเนี่ย หนังเรื่องนี้กำกับโดยแมทธิว วอน
คือแมทธิว วอนเนี่ยสำหรับผมเนี่ยเป็นผู้กำกับที่ ไม่ใช่ว่าเราพอมาเรามาลงดาบเรื่องไหนเราก็จะอวยคนนั้นนะ แต่ว่าเรารู้สึกอย่างนั้นจริงๆ อย่างแมทธิว วอนเนี่ยผมรู้สึกว่าผมได้ยินชื่อนี้ผมสามารถดูได้เลย มันจะมีสำหรับผมเป็นลีกเดียวกับไบรอันซิงเกอร์รวมถึงกายริชชี่ด้วยซ้ำแล้วมันก็ดันมีจุดเชื่อมโยงอะไรบางอย่างกันอยู่ด้วย อย่างแมทธิว วอนกับไบรอันซิงเกอร์เนี่ยมันดันมีไขว้กันตรงที่ว่าไบรอันซิงเกอร์เราจะเริ่มรู้จักเขาจาก X-Men แล้วแมทธิว วอนเนี่ยเขามีแวะไป X-Men อยู่แป๊บหนึ่งด้วย เขาก็จะมีลายเซ็นที่ชัดเจนพอสมควร เขาจะมีผลงานอย่างพวก Kick Ass อะไรอย่างเงี้ย Kingsman เนี่ยคุณก็จะได้ชมกันในเร็ววันนี้ แล้วก็เป็น Kingsman เนี่ยเกือบทุกภาคเลย ก็เลยกลายเป็นชื่อผู้กำกับที่ เราได้ยินชื่อเนี่ยเราค่อนข้างจะเชื่อใจเขาได้เลยทีเดียว
ใช่ๆอันนี้เห็นด้วยเลยครับว่าเขามีของอะเหมือนคนมีของคนหนึ่งที่น่าเซอร์ไพรส์อีกอย่างหนึ่งก็คือแม้แต่ไปทำหนังอะไรอย่างพวก แฟนตาซีอะไรเงี้ยนะอย่าง Stardust เนี่ย Stardust ก็เป็นหนังที่พูดได้ว่าอยู่ในใจของหลายๆคนนะครับก็เป็นคือมันทำออกมาได้สนุกอะ
ครับ
สนุกแบบคือเวลาคือผมเนี่ยบอกตามตรงนะพอเห็นหนังพวกแฟนตาซีหน่อยๆอะไรหน่อยๆแบบนี้ผมไม่ค่อยเท่าไรนะแต่เรื่องนี้ไอ้อย่าง
อืม ใช่ๆ
Stardust เออมันเอาเราอยู่เว้ยสนุก มีทั้งการผจญภัยมีนู่นมีนี่เหมือนอาจจะเหมือนนิยาย
อืม
พาฝันหน่อยๆแต่มันก็เออมันสนุกอะมันน่าติดตามมันอะไรก็โอเคคือถ้าใครยังไม่ได้ดูก็อยากแนะนำให้ดูเหมือนกันนะครับแต่หลักๆเนี่ยผมว่าเขามาสายแอคชั่นที่ผสมผสานกับความเป็นตลกร้ายเนี่ยเขาทำได้ดีเลยนะครับสำหรับแมทธิว
อืม อืม
วอน เช่นเดียวกับเรื่องนี้นะฮะ Layer Cake ก็Mood and Tone ก็ไปประมาณนั้นเลยก็คือ นี่ก็เป็นตัวเลือกหนึ่งซึ่งทำให้เราเนี่ยตัดสินใจที่จะพูดถึงหนังเรื่องนี้แต่ที่สำคัญก็คือว่าข้อต่อมาเนี่ย
ครับ
นักแสดงนำในหนังเรื่องนี้นะครับผมว่าน่าจะเป็นการเปิดตัวในระดับที่กว้างมากขึ้นสำหรับ นักแสดงอังกฤษคนนี้นะก็คือ Daniel Craig นะครับก็เมื่อก่อนนี่แกก็เล่นนู่นเล่นนี่มาอาจจะเป็นจำได้หน่อยก็เล่นอะไรไอ้พวก Tomb Raider ใช่ไหมฮะ
อืม
นอกนั้นเราก็ไม่ค่อยจะรู้จักแกแต่ไอ้บทใน Layer Cake นี่ก็ถือว่าเป็นการเปิดตัวในวงกว้างพอสมควรนะครับก็ทำให้เราได้รู้จักกับนักแสดงคนนี้ซึ่งในเวลาต่อมาแกก็ได้เล่นนี่แหละครับ james bond เนี่ยครับ
ซึ่งจริงๆแล้วอ่ะการที่แกมา James Bond Casino Royale ใช่ไหมภาคแรกเนี่ยผมเชื่อว่ายังมีหลายๆคนที่แบบเฮ้ยใครวะอยู่เลย
อืม
แม้ว่า Layer Cake เนี่ยมันจะเป็นหนังที่สนุกและน่าสนใจพอสมควรเลยล่ะแต่ว่ามันก็ยังเป็นหนังที่ hidden สำหรับหลายคนหรือหลายคนอาจจะตกสำรวจไปพอสมควรเลยคือพูดตรงๆเลยเผลอๆหลายคนเนี่ยย้อนกลับไปดูหลังที่แกมาเป็น
หรือ
James Bond แล้วด้วยซ้ำ
ใช่ใช่ครับใช่แต่บทในหนังเรื่องนี้เนี่ยต้องบอกว่ามันก็มีเรื่องเล่าอะฮะมีเรื่องเล่าว่าแกเวลาแกรับงานผ่านอะไรต่างๆมันจะมีเขาเรียกว่า
อืม
casting director เนาะซึ่ง casting director ที่สนิทสนมแล้วก็จ่ายงานให้กับDaniel Craig มาตลอดก็คือคุณแม่แมรี่ชื่อแมรี่อะนะ
ครับ
แมรี่ก็ สนิทสนมกับทางเขาเรียกลูกหลานทายาทของโปรดิวเซอร์แฟรนไชส์ james bond ทีนี้ในแมรี่ก็เสียชีวิตลงในงานศพของแมรี่เนี่ยมันจะทำให้ทางบาบาร่าบรอกโคลีซึ่งเป็นทายาทของโปรดิวเซอร์ james bond เนี่ยได้เจอกันนะครับแล้วก็ รู้สึกว่าบาบาร่านี่แกจะบอกว่า บทบาทของ Daniel Craig ในเรื่อง Layer Cake เนี่ยเข้าตาแกมากเลย ทั้งเรื่องของ body เรื่องของการแสดงเรื่องอะไรต่างๆ แกก็เลยบอกว่า เอ้ย อีตาคนนี้แหละ ไอ้หนุ่มอังกฤษคนนี้แหละที่มันจะเป็น james bond คนต่อไปเป็น james bond คนใหม่ ก็เลยกลายเป็นว่า มีการ casting อะไรกันก็ตามขั้นตอนนะครับ สุดท้าย
อืม
บท james bond มันก็มาลงที่ Daniel Craig จริงๆ ซึ่งตอนนั้น Daniel Craig เองก็ไม่ค่อยจะมั่นใจว่า เอ๊ะ เราจะได้หรือเปล่า เราจะเหมาะหรือเปล่า ขณะที่พอได้เปิดตัวขึ้นมาเนี่ย ตอนนั้นต้องบอกว่า โอ้โห กระแสต่อต้านนี่แบบรุนแรงมากนะฮะ
อืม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 
กระแสต่อต้านบอกว่า เฮ้ย Daniel Craig นี่เหรอจะมาเป็น 007 คนใหม่ ถึงขั้นที่แบบว่าไอ้พวกแฟนเดนตายแฟนคลับของ 007 เนี่ย ออกมาตั้งเว็บไซต์ต่อต้านเลยนะว่า คนนี้ไม่เหมาะกับการเป็น james bond เพราะว่าบุคลิกมันแตกต่างจากคนที่ผ่านๆมาเนาะ
คือหล่อนำถือปืนเนี๊ยบๆแล้วคนก่อนหน้ามันก็ดันหล่อมากอะ Pierce Brosnan อย่างเงี้ยเออก็เลย
Pierce Brosnan
พอตัดมาตาคนนี้เนี่ยก็เลยเกิดคำถามแหละแต่ตอนนั้นนะผมเราว่าคนดูหนังอ่ะอีกส่วนหนึ่งอ่ะผมว่ารวมทั้งคุณด้วยรู้สึกว่าเออแบบนี้ก็น่าสนใจเนาะมัน
ครับ ครับ
ดุดีว่ะซึ่งกระแสที่คุณอภินันท์ว่าเนี่ยมันผมเห็นแล้วแล้วก็เยอะด้วยแต่ว่าสักพักมันก็จะเริ่มมีกระแสอีกกระแสหนึ่งที่ว่าตามเว็บตามสิ่งพิมพ์หรือว่าสายหนังรวมถึงคุณอภินันท์ด้วยแหละผมว่านะ ก็
<chuckles> เออ
จะเล่นในแง่ว่าหรือนี่จะเป็นปรากฏการณ์ของ james bond สายดุอะไรอย่างเงี้ยก็จะมีแง่นี้อยู่ซึ่งผมอะอยู่ในฝั่งนี้
ใช่ คือว่าเป็นการแบบเปลี่ยนลุคบ้างก็ดีนะลองของใหม่ก็คือ
ครับ
Daniel Craig แกก็จะมาสไตล์แบบคือหน้าแกไม่ใช่ไม่หล่อนะฮะอันนี้ไม่ได้ว่าไม่หล่อนะแกก็หล่อในสไตล์ของแกแต่ว่ามันจะมีความแบบความดุดันความโหดความคือเป็น
ครับ
james bond ที่แบบน่าจะถึกที่สุดในที่เคยทำมา
<chuckles>
<chuckles> ผมก็ว่ามันเหมาะดีนะพอหนังออกฉายอ่ะหลายคนที่เคยตั้งคำถามเคยต่อต้านเงี้ยก็เปลี่ยนใจกลับมายอมรับแกว่ามันก็เป็นอีก character หนึ่งอีก look หนึ่งที่ยอมรับได้แล้วก็ดีด้วยนะครับก็แล้วก็บทในคือตัวเปิดของแกดีด้วยมั้งตัวเปิดก็คือCasino Royale เนี่ยบทมันแบบ
ครับ
ค่อนข้างจะแบบดุดันโหดร้ายนะมีฉากแบบทรมานด้วยนะจับไปทรมาน
อืม ใช่ๆๆ
ผูกเชือกแล้วตีไข่ตีอะไรเงี้ย
<chuckles>
<chuckles> จำได้ใช่ไหมเออคือ
เออๆ ใช่สิฉากขายเลยอืม
เออฉากขายคือผมรู้สึกแบบเฮ้ยอันนี้มัน
<chuckles>
james bond แล้วทำไม james bond กูโดนยำขนาดนั้น <chuckles>
เออ
มันเหมือนแบบไอ้อะไรอะแบทแมนของคริสเตียนเบล โดนหมาขย่ำอ่ะ
<chuckles>
ก็ผมว่าอ่ะโอเคเอามันเหมาะแล้วล่ะเหมาะกับ Daniel Craig แล้วเอาคนสำอางมาใช้นี่ผัวมึงตายแน่เลยโดนทรมานแบบนั้น <chuckles>
คือเอา Pierce Brosnan มาโดนตีไข่ครับ <laughs>
<chuckles> <chuckles>
มันก็เป็นมิติใหม่ที่ออกจาก safe zone ความเป็น James Bond นั่นแหละ
<chuckles>
อ่ะ คราวนี้กลับมาที่ Layer Cake ครับ เบื้องต้น Layer Cake เนี่ยมันเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรครับคุณอภินันท์
มันเกี่ยวกับตัวละครหลักก็คือ Daniel Craig เนี่ยรับบทเป็นชายนิรนามเหมือนไม่มีชื่อนะเหมือนไม่มีชื่ออะไรเลย
อืม
รู้สึกว่าเขาในเรื่องย่อเนี่ยเขาก็จะเรียกแกว่า Mr. X นะครับก็ Mr.
อืม
X เนี่ยก็จะเป็นพวกแบบ อยู่ในสายของเจ้าพ่อมาเฟียนะก็เป็นลูกน้องลูกอะไรเป็นคนรุ่นใหม่ไฟแรงแล้วก็ไหวพริบปฏิภาณสูงมากแต่ คือทำงานมาจนกระทั่งแบบเฮ้ยมันน่าจะถึงจุดที่เราอาจจะต้องวางมือแล้วแหละเราเบื่อเราไม่อยากอยู่ในโลกแบบนี้อีกแล้วมันหาทางที่จะวางมือจากวงการ แต่ก่อนที่จะวางมือ มันก็ดันได้รับภารกิจที่แบบไม่เหมือนกับที่ผ่านมาเลยนะภารกิจประหลาดๆที่แบบมันก็ยังงงๆอยู่ว่าเอ๊ะมันคืออะไรทำไมต้องให้ทำเรื่องนี้แต่มันก็จำต้องทำเพราะ หัวหน้าสั่งเจ้าพ่อสั่งแล้วกลับกลายเป็นว่าไอ้ภารกิจตัวนี้เนี่ยมันพาตัว Mr. X เนี่ยไปยุ่งเกี่ยวพัวพันกับคนนั้นคนนี้มากมายจนแบบยุ่งเหยิงไปหมดอ่ะ
อืม
สุดท้ายมันจะหาทางออกจากเรื่องนี้ยังไงพูดง่ายๆก็คือเป็นเรื่องของ ลูกน้องมาเฟียคนหนึ่งซึ่งคิดจะวางมือแล้วไปใช้ชีวิตสุขสบายแต่ดันได้รับภารกิจที่สำคัญอีกภารกิจหนึ่งซึ่งทำให้ตัวมันนี่ต้องไปเจอกับสถานการณ์ที่โอ้โห ต้องบอกว่า แทบจะเอาชีวิตไม่รอดแล้วกันนะ แต่
อืม
เหตุการณ์อะไรก็คุณผู้ชมก็ไปดูเองแต่ผมบอกได้เลยว่าคือไม่น่าไปยุ่งกับมันเลยแหละ
อืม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 
<chuckles> นะครับก็ประมาณนี้นะเรื่องย่อเนี่ย
เป็นหนังแอคชั่นไหมครับ
คือสำหรับคนที่ชอบดูหนังแอคชั่นหนังยิงกันสาดกระจายคืออย่างหนังเจ้าพ่อทั่วไปนะอาจ จะต้องบอกว่ามันไม่ได้ขนาดนั้นมันไม่ได้มีเยอะ
อืม
มันไม่ได้มีเยอะเลยล่ะคือหนังมันไปเน้นเรื่องอื่นมากกว่า
ครับ
แต่ถามว่ามีฉากแอคชั่นเยอะไหมผมว่า แอคชั่นมันเป็นลักษณะของความสมจริงมากกว่าเรื่องอื่นผมว่ามันแฟนตาซีนะมันยิงกันแบบกระสุนเป็นร้อยนัดพันนัดอะไรเงี้ยมันยิงกันกระจุยกระจายหมด แล้วก็เวลาตีกันก็เหมือนแบบ โหเทพมากอ่ะซึ่งในเรื่องนี้เนี่ยมันยิงกันอยู่แต่มันยิงกันแบบ เหมือนความเป็นจริงในโลกอ่ะคือมันสามารถเกิดขึ้นได้จริงๆไอ้แบบนี้ เวลาตีกันเวลาแบบชกต่อยหรือมีเรื่องกันอะไรเงี้ยมันดูแบบ
อืม
real อ่ะผมว่าในความรู้สึกเรามัน real และที่สำคัญคือ
อืม
มันไม่ได้ทำให้ ที่แอคชั่นมันไม่ได้เป็นแฟนตาซีขนาดนั้นมันอาจจะเป็นเพราะว่าตัวละครมันก็ real อ่ะมันค่อนข้าง real แดเนียลเครกในเรื่องนี้เนี่ย
อืม
ลืมภาพของ James Bond ไปได้เลยนะ
ใช่
คือ มันคนละเรื่องเลย <chuckles> ใช้หัวอย่างเดียว ใช้หัวกับใช้ปาก
เออ อืม
แม้แต่แบบคนหาเรื่องมันนี่มันหงอหมดเลยนะมันไม่กล้า
<chuckles> เออคือหนังมาเฟียอังกฤษเนี่ยโดยเฉพาะเรื่องเนี้ย มันจะเป็นขนบที่ต่างกับหนังมาเฟียอิตาลีเลยนะฮะหนังมาเฟียอิตาลีเนี่ยที่เราเห็นเนี่ยคือมันเวลาเจอปัญหาหรืออาจจะมีกลิ่นของความหักหลังเนี่ยบางทีมันยังไม่สืบทราบว่าไอ้นี่หักหลังชัวร์มันยิงตายเลยนะฮะมันกระทืบแล้วมันเอาตายเลยนะแต่ว่าหนังเรื่อง Layer Cake เนี่ยมันจะว่าด้วยเรื่องของการชิงไหวชิงพริบกันด้วยใช่ไหมฮะ
ใช่ๆๆปืนมันก็ไม่กล้าจับคนมันก็ไม่กล้าสู้มันเอาอะไรไปสู้มันเอาอะไรไป จัดการกับเรื่องราวต่างๆเหตุการณ์ต่างๆหัวอย่างเดียวเลยคือหัวมันน่ะ หัวใสมากจนกระทั่งแบบเจ้าพ่งเจ้าพ่อก็ยังถึงขั้นได้บอกว่าไอ้นี่มันเด็กรุ่นใหม่นี่มันคิดจะขึ้นมาเทียบชั้นเราดูนะมันใช้หัวของมันนี่แหละว่า <chuckles> มัน มันน่ากลัวตรงนี้ฉะนั้น ผมว่าความสนุกนะความสนุกที่สุดของLayerCake ไม่ได้อยู่ที่ฉากแอคชั่นการต่อสู้อะไร
ครับ
มันอยู่ที่ การชิงไหวชิงพริบอย่างที่คุณตุลว่าเมื่อกี้นะครับว่า ใครจะพลาดก่อนใครจะเพลี่ยงพล้ำและ
อืม
ใครจะมีจุดโหว่รอยรั่วให้เห็นตรงไหนหรือใครจะตลบหลังใคร
อืมอืม
ไอ้แบบผมชอบไอ้พวก turning point ต่างๆในหนังไงนะคือมันมีทั้งเรื่องอะฮะมันมีทั้งเรื่องคือเดี๋ยวตรงนั้นตรงนี้
อืม
พลิกไปพลิกมาอันนี้คงไม่สปอยมากแต่ว่าหนังมันเป็นอย่างนี้จริงๆนะฮะก็คือ
อืม
มันสะท้อนให้เห็นถึงเนี่ยแหละไหวพริบปฏิภาณของตัวละครของบทที่ มันมาเทให้ในจุดนี้แทนที่จะไป ยิงกันบ้าระห่ำหรือซัดกันอะไรนัวเนียประมาณนั้นนะครับก็เป็นเสน่ห์ผมว่าเป็นเสน่ห์ตรงนี้คือแล้วบทมันเขียนมาเนียบมากคือการวางช็อตวางซีนวาง sequence วางเหตุการณ์อะไรต่างๆว่ามันจะต้องไปล็อกนี้ล็อกนี้ล็อกนี้แล้วมันจะ
อืม
พาตัวละครไปยังไงบ้างตรงนี้เนี่ย ผมคิดว่าบทหนังมันฉลาดเอาพูดง่ายๆแล้วกัน
อืม ใช่ๆๆคือลงดาบหลายเทปแล้วเนาะเราจะว่าด้วยเรื่องของหนังอย่าง Ninja Assassin เนี่ยเฮ้ยคุณบทมันไม่ได้อะไรมากคือคุณดูเอามันอย่างเดียวคุณมาเพื่อมัน แต่เรื่องเนี้ยบทเลยครับบทมาก่อนเลย
ครับ
เออเป็นอย่างที่คุณอภินันท์ว่าเลยครับก็คือ มันมีหักหลัง
ครับ
แก้สถานการณ์ไงวะเฮ้ยตรงนี้เหมือนตันแล้วเฮ้ยแต่มันพลิกสถานการณ์ได้ว่ะเออแล้วก็ บทเนี่ยมันมีการวางแผนได้เป็นอย่างดี
มันอินกับไอ้ตัวเอกนี่แหละไอ้ Daniel Craig บทของ Mr. X เนี่ย คิดดูบางทีก็สงสารมันนะคิดดูบางทีก็สมเพชมันนะคือแบบ
เออ
ชีวิตมันโคตรแบบนี่แหละคือ <chuckles> ยังไงดีวะเหมือนชื่อหนังเหมือนชื่อภาษาไทยแบบ
คนอย่างข้าดวงพาดับ คือใครที่ยังไม่เคยดูเรื่องเนี้ย ก็อาจจะเผลอไปติดภาพ Daniel Craig เท่ๆ เนียบๆ โหดๆ จาก James Bond อะเนาะ พอมาดูเรื่องนี้แล้วแบบ
ครับ
อ้าว โทษนะฮะ โทษ อ้าว มาจากอย่างงี้เหรอวะ อะไรอย่างเงี้ย
<chuckles>
กลายเป็นว่าคุณดูหนังเรื่องเนี้ย คุณจะศรัทธา Daniel Craig ขึ้นมาอีกโขเลย ว่า เนี่ยมันรับบทแบบนี้มาก่อนน่ะ
เฮ้ยจริงๆๆอันนี้คำว่าใช้คำว่านับถือเนี่ยผมชอบมากเลยนะเพราะ
อืม
ไอ้นี่มันโชว์ skill การแสดงโดยเฉพาะเลยเออ
อืม
ไอ้
ใช่
James Bond เนี่ยมันอาจจะมีเรื่องของความเก่งกาจความบัดบู๊มวยอะไรต่างๆนะการต่อสู้
อืม
นู่นนี่ แต่นี่คือมันคือการแสดงจริงๆนะครับแสดงโดยใช้ทักษะความสามารถบทมันก็แบบค่อนข้างจะมีคือไม่ใช่ค่อนข้างคือบทมันมีมิติอะมันมีหลายๆอย่างในตัวเองอะไอ้คนคนนี้อะคือกูจะเชื่อมันดีไหมหรือคือบางทีมันก็ซื่อไงบางทีมันก็ซื่อๆนะซื่อจน
ใช่ อืม อืม
น่าตบอะคือ
<chuckles>
<chuckles> แต่บางทีนี่ เราคิดตามมันไม่ทันนะมันวางคือแบบมันมองข้ามช็อตไปอะมองข้ามช็อตไปอีก3-4ช็อตข้างหน้าเลยเฮ้ย
อา
เอาละกูเจออะไรอย่างงี้แล้วเฮ้ยคือเหนือความคาดหมายสมองมันอะนะพูดถึงนี่คือมันเป็นบทที่แบบบทหนังฉลาดตัวละครมันก็ฉลาดตามไปด้วยไงเป็นบทของ
อืม
Daniel Craig ที่ผมว่าน่าจดจำสำหรับคนที่ได้ดูแล้วกันผมว่า james bond นั่นก็ James Bond นะอันนี้เราไม่แตะอยู่แล้วเพราะว่ามันยังไงมันก็โอ้โฮอีกตำนานนั่นแหละแต่นี่คือบทของนักแสดงที่ยังอยู่ในระดับ
อืม
เขาเรียกว่า No name คนหนึ่งแต่ สามารถแสดงออกมาได้แบบน่าประทับใจแล้วก็เราก็จำได้ดีว่าเออคนคนนี้มันเคยเล่นบทแบบนี้มา
อีกคนนึงครับ อีกคนนึงมีแวบมานิดนึงก็คือ ทอมฮาร์ดี้ ตอนนั้นก็ยังเป็นกึ่งๆ no name เหมือนกันนะ ทอมฮาร์ดี้หรือเวนอมสำหรับหลายๆคนหรือเป็นอีเบนในแบทแมน
<chuckles>
เป็นยังไงฮะ ทอมฮาร์ดี้เรื่องนี้
<chuckles> ก็ไอ้พวกลูกกระจ๊อกอะไอ้พวกจ๊อกแจ๊กอะ <chuckles>
เออ ๆ ๆ
เป็น ก็อยู่แบบเขาเรียกอะไรอะอยู่สำนักเดียวกันแกอาจจะไม่ได้เด่นเด่นมากอะนะก็
อืม
ตามเขาไปต้อยๆนู่นนี่เขาพาไปทำอะไรก็ไปทำกับเขาเออจริงๆบทเด่นๆมันจะอยู่ที่ พวกรุ่นใหญ่ขึ้นมาหน่อยนะครับก็คือตอนนั้นเนี่ย ทอมฮาร์ดี้ก็อาจจะไม่ได้โด่งดังมากแต่ก่อน Layer Cake ก็มีผลงานอยู่นะอย่าง Star Trek ไอ อยู่ภาคหนึ่งเนี่ยนะฮะก่อน
อืม
Layer Cake อันนั้นก็แกก็แสดงด้วยแต่ก็ยังไม่ได้แบบมีชื่อเสียงมาก ก็บทใน Layer Cake ก็อย่างที่บอกไปแล้วก็คือก็เป็นบทที่ อาจจะไม่ค่อยเด่นเท่าไหร่แต่ก็ ออกฉากบ่อยอยู่เหมือนกัน ก็เห็นหน้าเห็นตากันบ่อยคือพอเห็นปุ๊บก็จำแกได้แล้วครับสำหรับคนที่เคยดูแกเล่นในพวกแบทมงแบทแมนอะนะเออ
อือๆๆ อืม
แต่หนังเรื่องนี้ก็ยังมีนักแสดงที่คือหลายคนอาจจะคิดว่าเอ๊ะมันหนังเล็กๆหรือเปล่าจริงๆก็ไม่ได้เล็กนะมันมีนักแสดงใหญ่ระดับ
อืม
เบอร์ใหญ่ๆมาแสดงร่วมด้วยนะอย่างเช่นแบบพวก ไมเคิลแกมบอนอะไรพวกเนี้ยไมเคิลแกมบอนนี่คือศาสตราจารย์ ดัมเบิลดอร์นะใช่ไหมคุณตุล
ดัมเบิลดอร์ใช่ครับใช่
ดัมเบิลดอร์ในแฮร์รี่พอตเตอร์ แล้วอย่างนี้ก็ยังมีไอ้เบิร์นกอร์แมนอันนี้ก็เป็นพวกแบบคือถ้าเป็นหนังมาฟงมาเฟียอะไรก็คงคุ้นหน้าคุ้นตาแกก็เป็นเบอร์ใหญ่เหมือนกันไอ้พวกนี้นะก็ฉะนั้นเนี่ยหนังเรื่องนี้ไม่ถือว่าเป็นหนังเล็กเลยแต่ว่าหลายคนอาจจะไม่รู้จักอย่างที่ว่ามันอาจจะ
ครับ ครับ อืม
hidden ในบ้านเราก็มาตามดูกันทีหลังนะครับก็โดยรวมแล้วผมว่าทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยทำให้หนังออกมามีคุณภาพเรื่องหนึ่งตั้งแต่ผู้กำกับเรื่องบทเรื่องนักแสดงเรื่อง ทุกอย่างก็ทำให้หนังมันออกมาเป็นที่จดจำแล้วกันนะสำหรับเรานะครับ
ซึ่งก็เป็นหนังที่เชื่อว่าทาง Netflix เนี่ยก็จะน่าจะมีการฉายในเร็วๆนี้ตามภาพที่เราขึ้นตอนนี้นะฮะก็คุณผู้ชมสามารถไปกด Remind Me ได้ว่าถ้าหนังเรื่องนี้มีเข้ามาฉายใน Netflix เมื่อไหร่เขาก็จะแจ้งเตือนก็ลองดูแล้วกันครับ Layer Cake บทดีๆมาเฟียอังกฤษแล้วก็กำกับโดย Matthew Vaughn นะฮะไหนๆเราก็ว่ามาด้วยเรื่องราวของมาเฟียแล้วเนี่ยมันก็จะมีแถมให้คุณผู้ชมทุกท่านแล้วกันติ่งเรื่องตำรวจนิดนึงแล้วกันในหนังมาเฟียมันจะมีตำรวจเนาะแต่ว่ามันจะเป็นเรื่องของคอมเมนต์มันมีคอมเมนต์ที่ถามมาว่าหนังตำรวจในดวงใจพี่อภินันท์กับพี่ตุลหน่อยครับจากคุณเดอะแจ็คคุณอภินันท์ครับหนังตำรวจครับ
เรื่องอันนี้ว่าเรื่องถุงดำ
เฮ้ยไปกำกับเองป่ะอภินันท์
เออก็
นี่จริงๆนะจริงๆนะเรื่องถุงดำเนี่ยถ้าเป็นสถานการณ์ปกติไม่มีโควิดนะผมว่านะถ้าไม่มีโควิดนะนี่คิดเล่นๆนะเนี่ย2 เดือนมึงได้ดูแน่หนังพี่พจน์เนี่ยมึงได้ดูแน่
ครับ <laughs>
<laughs> แต่มันคงแบบมันคงจะลำบากหน่อยอะเนาะก็เลยพี่พจน์แกก็เลยหันเป้าไปที่พระมหาไพวันก่อน
<laughs> เอาพศเล่นพศเล่นตลไม่ได้ก็เล่นพศ
พี่พจน์เลยไปทางพศก่อนผมว่าพี่พจน์อะมองเว้ยเชื่อเหอะคุ้มปะวะ
<chuckles>
<chuckles>
เสือปืนไวเสือปืนไวเออ
เออเอาก็น่าชื่นชมนะผมว่าใครไม่ชอบอะไรก็ตามอะแต่ในเรื่อง in trend เนี่ยมันจะมีเพียงแค่คนเดียวนี่แหละที่จะทำได้อะส่วนคนอื่นๆเนี่ยก็ต้องรอกาลเวลาการเขียนบทที่มัน
ครับ ครับ อืม
ใช้เวลาอีกหน่อย
<chuckles> นะครับก็เขาถามมาใช่ไหมว่าหนังตำรวจในดวงใจ
นั่นแหละ ใช่ๆๆเขาคุณหนึ่งเรื่องคุณก่อนหนังตำรวจสักเรื่องหนึ่งให้
เฮ้ยโอ้โฮเอางี้ดีไหมคือให้นึกเนี่ยมันนึกไม่ออกทันทีนะ หนังตำรวจ แต่ตำรวจจริงๆมันก็เกี่ยวข้องกับพวกมาฟงมาเฟียอยู่นะส่วนใหญ่ถ้ามีตำรวจก็ต้องมีมาเฟียก็ต้องมีคนที่จัดการเจ้าพ่งเจ้าพ่ออะไรอย่างงี้นะ
ครับ
<clears throat> เอาสองคนสองคมเอออะไรพวกนี้ง่ายๆนะ
อืม ไอ้บ้า ช่างเป็น
<chuckles>
แว็บที่ขโมยเหลือเกิน <laughs>
<chuckles>
หมดเลยกูทีนี้
เอาอันนี้ก็ได้ เอาอันนี้ก็ได้ผมเอาอันนี้ผมเอา The Departed ก็ได้ <laughs>
โอ๊ยไอ้บ้า
<laughs>
<laughs> ไม่ต่างกันเลยแต่จริงๆนะคุณผู้ชมแม้กระทั่งรวมถึงคุณเดอะแจ็คเนี่ย หนังตำรวจเนี่ย ผมว่ามันหนีไม่พ้นจริงๆเว้ยคือ Infernal Affairs เนี่ยมันหนีไม่พ้นจริงๆผมว่ามันแทบจะเป็นที่สุดของหนังตำรวจแล้วมั้งมันคือหนังที่มันมีตัวละครที่มันเป็นตำรวจเนี่ยมันเยอะไปหมดแหละไม่ว่าจะเป็นหนังอะไรก็ตามที่
ครับ ครับ
The Rock เล่น The Rock ก็เป็นตำรวจ Bruce Willis Die Hard ก็ตำรวจอะไรอย่างงี้นะแต่ว่า
ครับ ครับ
ความคมชัดความชัดเจนนะว่าหนังตำรวจเนี่ยมันหนีไม่พ้น Infernal Affairs จริงๆ
ครับ เออ
ซึ่งพอคุณ The Jack ถามมาเนี่ยผมนึกถึง Infernal Affairs เรื่องแรกเลยแล้วผมก็แอบคิดแทนคุณอภินันท์ด้วยว่าผมว่าคุณอภินันท์ก็ไม่พ้นเรื่องนี้ เออซึ่ง
<chuckles>
ผมนึกไปถึงเลยว่าวันหนึ่งเราอาจจะทำคอนเทนต์เรื่องหนังตำรวจก็ได้ก็อาจจะเป็นคำตอบที่จริงๆแล้วคุณเดอะแจ็คก็อาจจะดูแล้วก็ได้หรือยังไม่ดูหรือจะกลับไปดูก็ลองดูแล้วกันครับ Infernal Affairs ซึ่งแทบจะไม่ต้องแนะนำให้ใครแล้วมั้ง
ถ้าคิดว่าจะอยู่ในวงการการดูภาพยนตร์ก็ควรจะดู Infernal Affairs นะอืม <chuckles>
อื ใช่
ใช่มันเป็นหนังที่ดีมาก
ผมว่าแทบจะเป็นหนังจริงๆถ้าเราจะทำคอนเทนต์หนังตำรวจเนี่ยนี่ผมปรึกษากันหน้างานให้คุณผู้ชมได้ยินเลยนะว่า
อืม <chuckles>
เราคงไม่ทำเรื่อง Infernal Affairs แล้วอะเพราะว่ามันแค่พูดชื่ออะแล้วมันพูดได้แค่ว่าไปดูเถอะขอร้องจริงไปขอร้องให้ดูเหอะใครยังไม่ดูนะเวลาเนี้ยคือใครฟังคอนเทนต์เราวันเนี้ยแล้วยังไม่ดู
ใช่ อืม
Infernal Affairs ไปหาดูเถอะไหว้ล่ะ
ครับ
แล้วผมแทบไม่ต้องแนะนำภาค2ภาค3เลยนะคุณดูภาค1จบเนี่ยแล้วภาค2ภาค3เนี่ยคุณจะไปขวนขวายเองเป็นหนังที่ทำภาคต่อแล้วก็ดีว่ะ
อืม
มันมีหลายเรื่องที่ทำภาคต่อแล้วแป๊กนะแต่หนังเรื่องนี้ภาคต่อแล้วมันก็ไปต่อได้ว่ะ
ครับ ดูทีเดียวครบเซตเลยเดี๋ยวนี้นะเออมีให้ดู
ใช่ ใช่ๆๆแล้วมันก็ดันเป็นหนังที่ผมซื้อโคตรบ่อยแล้วก็หายอย่างบ่อยเลย <chuckles> แล้วก็ซื้ออีกเป็นตะกอนแล้วกันสำหรับคุณเดอะแจ็คนะต้องขอบคุณคุณเดอะแจ็คด้วยสำหรับคำถามนะครับก็คงจะได้คำตอบไปแล้วผมแถมให้อีกเรื่องนึงสั้นๆก็คือ
อา ครับ
Cold War แล้วกัน
โอ้โฮ
Cold War
<chuckles>
คือถ้าหนังเรื่องเมื่อสักครู่เนี่ยมันคือที่สุดแล้วมันคือการแค่หลิวเตอหัวมาเฉือนคมกับเหลียงเฉาเหว่ยไม่ดูไม่ได้แล้วล่ะแล้วเหลียงเฉาเหว่ยมันมีชางชีณเวลานี้ด้วยเนี่ยไม่ดูไม่ได้แหละแต่มาโควอเนี่ยมันก็รองลงมาแหละโอเคมันอาจจะไม่พีคเท่าแต่ว่าโควอเนี่ยมันก็คือโกฟู่เฉิงมาเจอกับเหลียงเจียฮุยอ่ะแล้วมันอุ้ยแต่โควอนี่ก็เป็นตำรวจอีกมิติหนึ่งอันนี้ผมไปสั้นๆเลยนะฮะคุณไปดูได้ก็คือมันเป็นเรื่องของตำรวจ2คนที่เหมือนเป็นรองผบ.ตร.คนหนึ่งเป็นรองผบ.
ครับ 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 อา
ฝั่งบริหาร อีกคนนึงเป็นผบตร.ฝั่งปฏิบัติการ เหมือนสายบู๊กับสายบุ๋นน่ะ
ครับ
แล้วมันดันเกิดเหตุการณ์ตัวประกันหรือโจรที่เขาเอารถอะไรสักอย่างไป
ครับ
แล้วก็มีข้อแลกเปลี่ยนเป็นตัวประกัน แล้วกลายเป็นว่าทุกจุดที่ไอ้โจรเนี่ยมันไปเนี่ย ตำรวจไปช้ากว่า1ก้าวตลอด ฉะนั้นงานชิ้นนี้เขาก็เลยให้รองผบตร.คนเนี้ย
อา
2คนเนี้ยมารับผิดชอบงาน โอ้แล้วมันก็เกิดการเฉือนคมระหว่าง2คนเนี้ยเขาก็แย่งกันทำงานเนาะ แล้วก็มันก็ตีแผ่เรื่องโครงสร้างภายในขององค์กรตำรวจอะว่าไอ้นี่จะทำไอ้นี่อ้างชื่อคนนี้ไอ้นี่อ้างประชาชนไอ้นี่อ้างตำแหน่งไอ้นี่อ้างความมั่นคง
เออ
ไอ้เหี้ยนี่มันประเทศไหนวะเนี่ย <laughs>
<chuckles>
ก็คร่าวๆประมาณนี้แล้วกัน ก็คุณเดอะแจ็คก็นอกจาก Infernal Affairs ผมก็ฝาก Cold War อีกเรื่องนึงแล้วกัน ก็ลองไป หาดูหาชมกันได้ครับ
ครับผมก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมแล้วก็คอมเมนต์มานะคือก็อยากจะให้เราพูดถึงเรื่องอะไรยังไงก็แนะนำกันมาได้นะครับเราอาจจะพบกันครึ่งทางหรือผมอาจจะไปหาคุณถึงบ้านก็ได้นะก็ <chuckles> มันอยู่ที่ว่าเราพร้อมหรือเปล่า <chuckles> สำหรับเนื้อหานั้นๆ <chuckles>
ผมชะงักงันไปแป๊บหนึ่งว่า เอ๊ะ ไปบ้านเขาทำไมวะ อ๋อ ไม่ใช่ คือบางคอนเทนต์ที่ขอมาก็ให้เต็มๆ
เออ <chuckles>
แต่สุดท้ายแล้วคุณผู้ชมจะพบว่า คอมเมนต์ของคุณผู้ชมเนี่ยมีค่ามากนะครับ มันทำให้เราได้ตะกอนอะไรบางอย่างที่ต่อยอดมาเป็นคอนเทนต์ได้เนี่ย
ครับ
2-3 คอนเทนต์และที่คุณผู้ชมขอมาก็ขอบคุณมาก แล้วก็คอมเมนต์กันมาได้ทางด้านใต้นี้เลยครับ
ครับคือจริงๆเนี่ย ไม่ต้องเขินอายไม่ต้องอะไรนะคือคอมเมนต์มาเลยสามารถจะคุยเรื่องอะไรก็คุยมาได้เราอ่านหมดนะครับคือความหลากหลายมีนู่นมีนี่แต่ก็อยู่ในขอบเขตของความสุภาพนะครับให้เราสองคนนี่หยาบสองคนก็พอแล้ว
<chuckles> แหมเหมือนจะจบดี ท้ายแล้วใครจะฟังย้อนหลังนะครับ ทุกคลิปของลงดาบรีเทิร์นนะฮะ ผมปักหมุดในคอมเมนต์เป็น เพลย์ลิสต์ลงดาบไว้นะฮะ ก็สามารถไปชมย้อนหลังกันได้ตามลิงก์ที่ปักหมุดไว้นะครับ ท้ายนี้ก็ขอบคุณทุกท่านสำหรับการติดตามจนจบนะครับ เราสองคนขออนุญาตลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ